รีวิว cushion งานผิว LA GLACE รุ่นนี้เลยนะ ในสุด LA GLACE ก็มี cushion แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าได้มีการลองใช้ก่อนแล้วชอบมาก งานผิวสวยมาก ปกปิดแบบธรรมชาติติดทนนานด้วย เวลาที่แบบออกแดดเจอแสงข้างนอกอะไรเงี้ยผิวสวยมาก วันนี้เราจะมารีวิวแบบทั้งสองสีเลยเพราะว่าลิกใช้ได้ทั้ง 03 แล้วก็เบอร์ 04 เลยใครที่มีสีผิวคล้ายกันลองดูก่อนได้แพ็กเกจแบบนี้น่ารักมากๆเลย ตัวนี้จะมีความว่านูนๆนะด้านในอันนี้คือตัวพับของเขานะเยอะหน่อยนะเพราะว่ามีการใช้มาก่อนแล้วนี่ เนื้อ cushion ด้านในกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันนี้คือเบอร์ 03 นะ swatch สีให้ดูเลยนี่ 03 เนี่ย 03 ลิกก็ใช้ได้ผิวลิกเอง เบอร์ 04 มันจะมีความพอดีกับผิวลิกเลยนะเนี่ยเบอร์ 04 จะมีความเหลืองหน่อย 03 จะมีความออกแบบเหลืองโทนสว่างๆหน่อย 04 ก็จะแบบพอดีผิวเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แบบให้งานผิวแบบว่าที่มีความฉ่ำๆนะ แต่ว่าเหมาะกับอากาศบ้านเราแล้วก็ไม่เยิ้ม เดี๋ยวฝั่งนี้จะลงเป็นเบอร์ 03 นะก็ทาไปเลย รุ่นนี้ก็คืองานผิวฉ่ำแบบให้ finish ผิวที่ดูฉ่ำแบบผิวอิ่มน้ำสุขภาพดี เหมือนเราแบบดื่มน้ำครบ 8 แก้วอะไรประมาณนั้นเลยบำรุงแบบสกินแคร์มาแบบจัดเต็มไปประมาณนั้น แต่ว่าไม่เหนอะนะ ไม่มัน ก็จากที่ลองใช้นะรุ่นนี้แนะนำกับผิวแห้งถึงผิวผสม ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวมันเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าดูฉ่ำๆอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากใช้จริงๆก็ใช้แป้งฝุ่นเซ็ตได้นะ รุ่นนี้จะให้การปกปิดแบบธรรมชาติคือไม่หนาไม่แน่นนะ ปกปิดแบบในระดับน้อยถึงปานกลาง ถ้าหากว่ามีรอยสิวรอยดำชัดๆ ก็ใช้กับคอนซีลเลอร์ของ LA GLACE ก็ได้นะ อันนี้นะ อันนี้ก็ปกปิดดีแล้วก็เนื้อเบาๆนะ อันนี้คือเบอร์ 03 อันนี้ยังไม่ได้ลงนะ เห็นไหมมีรอยอะไรอย่างนี้ ลงไปเลย นี่เห็นไหมเห็นรอยเมื่อกี้ปะคือเขาปกปิดได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นงานผิวปกปิดที่แบบแน่นตึบอะมันยังมีความแบบเปลือยให้เห็นพื้นผิวอยู่ เดี๋ยวขอลงคอนซีลเลอร์ของ LA GLACE ด้วยแล้วกันเนาะดิใช้เป็นเบอร์ 04 นะ ลงใต้ตาหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าใต้ตาดูคล้ำๆรุ่นนี้ก็คือจะแบบเนื้อเบาๆนะ แต่ปกปิดได้ดี แล้วก็ให้งานผิวที่ดูแบบธรรมชาติไม่หนา และนี่คือ finish ผิวหลังลง cushion นะคะ ฝั่งนี้คือเบอร์ 03 ฝั่งนี้คือเบอร์ 04 นะ เดี๋ยวไงไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งเริ่มทดสอบ cushion เลยละกันนะ ตอนเวลา 9:14 นะคะ อากาศตอนนี้คืออุณหภูมิ 30 องศาทุกคนร้อนมาก
แต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ลืมถ่ายไว้นะ ตอนนี้คือมาอยู่ข้างนอกแล้ว ฝั่งนี้คือใช้เบอร์ 03 ฝั่งนี้ใช้เบอร์ 04
ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะ ก็ทดสอบมาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงแล้ว ผิวสวยมาก อันนี้คืออยู่ในห้องนะคะ คือตอนที่แต่งหน้าเสร็จอะดิใช้แป้งฝุ่นลงเบาๆนิดหน่อยเองนะคะ ก็จะเห็นว่ายังคงความฉ่ำของ cushion อยู่เห็นปะฝั่งนี้คือเบอร์ 03 ฝั่งนี้คือ 04 03 จะมีความผ่องนิดนึง ถ้า 04 จะพอดีผิวเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะ ให้ดูผิวกัน ผิวมันตรงนี้นิดเดียวเอง ตรงนี้ยังไม่มันเลยนะ ฝั่งนี้คือเบอร์ 03 นี่คือเบอร์ 04 ฝั่งนี้เบอร์ 03 เบอร์ 04 ตอนนี้บ่าย 3:30นะ ผิวตอนนี้ก็ยังโอเค แต่ว่าเริ่มมันละ เมื่อกี้กินข้าว มีปิ้งย่างอะไรด้วย เริ่มมันตรงจมูกแล้วก็ตรงหน้าผากนิดนึง แต่ว่าหน้ายังไม่หมองอะยังเหมือนเดิม ไม่เป็นคราบนะ นี่ให้ดูเลยไม่เป็นคราบ ถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ทุ่ม 25 นะคะ ทดสอบกันทั้งวันเลย อันนี้ยังไม่ได้ซับหน้าเลย ไม่ได้เติมแป้ง ไม่ได้เติม cushion นะคะ งานผิวอะไรยังโอเคเลยนะ แล้วก็มีความมันถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ มันแถวๆนี้ ตัว cushion ติดทนนานเลย เนี่ยข้างๆแก้มหลุดไปน้อย แล้วก็ผิวยังสวยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย เนี่ย ความมันที่ได้นะ ผ่านมาทั้งวันนะคะ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือผิวหลังซับความมันนะคะ คือผิวยังไปต่อได้นะ แต่ก็จะมีส่วนตรงจมูกเนาะ แล้วก็หน้าผากที่ cushion หลุดไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาเติม cushion ให้ดูกัน รุ่นนี้เติม cushion ระหว่างวันแล้วไม่เป็นคราบนะทุกคน เพราะว่าลองใช้หลายครั้งแล้ว ไม่เป็นคราบเลย เติมได้ นี่เติมแค่ตรงนี้นะ แค่ส่วนแถวๆ C-zone เพราะว่าส่วนข้างแก้มอะไรยังมี cushion อยู่นะคะ พอตบ cushion ไปจะเห็นว่าผิวจะมีความฉ่ำขึ้น แล้วก็ไม่เป็นคราบเลย ส่วนตัวเนี่ยให้เป็น cushion ที่ให้งานผิวฉ่ำที่สวยเลย ผิวเล่นแสงดี ติดทนนาน คุมมันถือว่าโอเค ให้การปกปิดในระดับที่แบบว่าพอใจนะ ไม่ได้ถึงว่าเป็นแบบผิวแน่นตึบมาก แต่ว่าได้งานผิวที่แบบปกปิดแบบผิวสวย ผิวดูเนียน ไม่เป็นคราบเลยทั้งวัน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวแห้งผิวผสมอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยนะ